บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกันยายน 2563 รับโอนเข้าช่วยเหลือ 7 รายการ อีกไม่ถึง 10 วันก็จะเข้าสู่เดือนกันยายน 2563 แล้วบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน เตรียมรับความช่วยเหลือรอบใหม่ เข้าบัตรจำนวน 7 รายการ บอกใบ้นิดนึงว่า 7 รายการเดียวกับเดือนสิงหาคม 2563 ที่ผ่านมามีอะไรบ้าง ไปดูพร้อมกันเลยนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันที่ 1 กันยายน 2563 1. ค่าเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะ ค่ารถโดยสารประจำทางขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ รถเมล์ บขส.มก.และรถไฟฟ้า 500 บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งได้รับเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนในกรุงเทพและ 6 จังหวัดปริมณฑลได้แก่ นนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาคร และนครปฐมครับ ค่ารถโดยสารบขส.รถทัวร์รถบขส. 500 บาทต่อเดือนต่อคน ผู้ถือบัตรจะได้รับสิทธิ์ทุกคนและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนด โดยนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋ว โดยสารบขส.ค่ารถไฟ 500 บาทต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรจะได้รับสิทธิ์ทุกคน และใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนด โดยสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วรถโดยสารรถไฟ 2. วงเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นสินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตรในร้านธงฟ้าประชารัฐและร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด ซึ่งผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับวงเงินทุกคนและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดและไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ผู้ถือบัตรที่มีรายได้น้อยกว่า 30,000 บาทต่อปี ได้รับวงเงิน 300 บาทต่อเดือนต่อคน ผู้ถือบัตรที่มีรายได้ มากกว่า 30,000 แต่ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี ได้รับวงเงินช่วยเหลือ 200 บาทต่อเดือนต่อคนครับ 3. ส่วนลดค่าซื้อก๊าซ LPG ก๊าซหุงต้ม 45 บาทต่อเดือนต่อคนต่อ 3 เดือน โดยผู้ถือบัตรจะได้รับทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงาน ใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งภายในระยะเวลา 3 เดือน แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดและไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ 4. ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มปตท. 100 บาทต่อคนต่อเดือน สามารถใช้ได้ในร้านค้าที่เข้าร่วมรายการโดยได้รับสิทธิเฉพาะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนเป็นผู้ประกอบอาชีพหาบเร่หรือแผงลอยไว้ก่อนหน้านี้ วันที่ 15 กันยายน 2563 5. คืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่มแวต 5% สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เติมเงินเข้าบัตรและใช้เงินจากบัตรรูดซื้อสินค้าและบริการผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าเอกชนอื่นๆที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มผ่านเครื่อง EDC ในเดือนสิงหาคม 2563 โดยรัฐจะคืนภาษีแวต 5% ผ่านกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ e-money ของบัตรคนจนซึ่งประชาชนสามารถกดออกมาเป็นเงินสด หรือรูดซื้อของตามร้านค้า อื่นๆที่ร่วมโครงการได้แต่ยอดเงินคืนสูงสุดไม่เกิน500 บาทต่อเดือนเช่นใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน100 บาทได้แวต 5% เข้าบัตร5 บาทใช้จ่ายผ่านบัตร 1,000 บาท ได้แวตเข้าบัตร50 บาทใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน 5,000 บาท คืนแวต 5% เข้าบัตร250 บาทใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน 10,000 บาทคืนแวต 5% เข้าบัตร500 บาทครับ18 กันยายน 2563 6. ค่าน้ำประปาฟรี100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนผู้ได้รับสิทธิ์คือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์เดือนละ100 บาท และลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วทั้งนี้เมื่อบิลค่าน้ำมาผู้ได้รับสิทธิ์ต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนจากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้กับเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 18 กันยายน 2563 และสามารถนำบัตรมากดเป็นเงินสดใช้ได้เลย 7. ค่าไฟฟ้าฟรีไม่เกิน230 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์คือผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเดือนละ230 บาทและได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยทั้งนี้เมื่อบิลค่าไฟฟ้ามาต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนจากนั้นระบบทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้กับ เข้าบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 18 กันยายน 2563 และสามารถนำบัตรมาใช้กดเงินสดได้เลยครับ อยากสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรออีกแป๊บสำหรับประชาชนที่ต้องลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ขอให้รอติดตามฟังข่าวโดยเชื่อว่าจะมีการประกาศเงื่อนไขและเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่ในเร็วๆนี้ไม่เกินเดือนธันวาคม 2563 ครับ บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโอนเงิน4รายการเดือนกันยายน 2563 งวดสุดท้าย ในเดือนกันยายน 2563 ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน จะได้รับความช่วยเหลือ 7 รายการเท่ากับเดือนสิงหาคม 2563 ที่ผ่านมาแต่เนื่องจากกันยายนเป็นเดือนสุดท้ายของ ปีงบประมาณ 2563 ส่งผลให้ความช่วยเหลือหลายอย่างของบัตรต้องหมดภายในวันที่ 30 กันยายน 2563 สำหรับรายละเอียดของความช่วยเหลือที่หมดอายุลงจะเป็นอย่างไร The Bangkok Insight ติดตามมาให้แล้ว 4. สิทธิประโยชน์บัตรคนจน จ่ายเป็นเดือนสุดท้ายสำหรับสิทธิประโยชน์ 4 รายการที่จะจ่ายในเดือนกันยายน 2563 เป็นงวดสุดท้ายล้วนแต่เป็นสิทธิประโยชน์เสริมซึ่งหน่วยงานต่างๆร่วมกันจ่ายเงินอุดหนุนเพิ่มเติมขึ้นมาได้แก่ 1. ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มปตท. 100 บาทต่อคนต่อเดือนจ่ายในวันที่ 1 กันยายน 2563 เป็นงวดสุดท้ายผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์ต้องเคยลงทะเบียนเป็นผู้ประกอบอาชีพหาบเร่หรือแผงลอยไว้แล้วซึ่งผู้มีสิทธิ์จะสามารถใช้ได้ในร้านค้าที่เข้าร่วมรายการ 2. เงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่มแวต 5% จ่ายวันที่ 15 กันยายน 2563 เป็นงวดสุดท้ายผู้มีสิทธิ์ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเติมเงินเข้าบัตรแล้วใช้จ่ายจากบัตรรูดซื้อสินค้าและบริการผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าเอกชนอื่นๆที่จดทะเบียนมูลค่าเพิ่มผ่านเครื่อง EDC ในเดือนสิงหา 2563 3. ค่าน้ำประปาฟรี 100 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนจ่ายวันที่ 18 กันยายน 2563 เป็นงวดสุดท้ายผู้ได้รับสิทธิ์คือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเดือนละ 100 บาทและลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วครับ 4. ค่าไฟฟ้าฟรีไม่เกิน 230 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนงวดที่ 18 กันยายน 2563 เป็นงวดสุดท้ายครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์คือผู้ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเดือนละ 230 บาทและได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อยทั้งนี้ต้องจับตาว่ารัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะพิจารณาขยายสิทธิประโยชน์จำนวน 4 รายการดังกล่าวออกไปหรือไม่หรือจะหามาตรการอื่นมาทดแทนสุดท้ายนี้ขอขอบคุณแหล่งข่าว The Bangkok Insight ครับ